สวัสดีค่ะคุณนิพนธ์
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
วันนี้เปิดเทอมวันแรกเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย ครูจะตรวจผม รู้ไหมว่าแบบนี้มันผิดระเบียบ
รู้ครับ
รู้แล้วยังฝืน
โอ้โหจาน โอ้โห
อยู่ม.ปลายมาปีนึงแล้ว น่าจะไม่ต้องเตือนกันอีกนะ ว่าทรงผมที่ถูกกฎระเบียบนะมันเป็นยังไง จำไว้นะ ระเบียบวินัยนะเขามีไว้ให้พวกเธอปฏิบัติตาม เขาทำตามกันมาเป็นสิบสิบปีแล้ว เพราะฉะนั้นพวกเธอก็ต้องทำได้เหมือนกัน
เหรอวะ
มีปัญหาอะไรเหรอนายชัยชนะ
ชนะเขาคุยกับเพื่อนนะคะครูคงไม่มีอะไรมั้งคะ
คุณถอยไป
สนับสนุนโดย Zoomer X Life Unblocked สนับสนุนโดย Zoomer X Life Unblocked
สิ่งที่ครูพูดเนี่ยมันขัดหูเธอมากหรือไง
ผมก็คิดอยู่เหมือนกันนะครับ ที่ครูบอกว่าสิบสิบปีที่แล้วที่เขาตัดผมกันเนี่ยเราก็เลยต้องตัดด้วยเนี่ย มันสมเหตุสมผลตรงไหน
จะสิบปีก่อนหรือปีไหนถ้ามีกฎระเบียบว่า นักเรียนทุกคนของโรงเรียนนี้ต้องตัดผม พวกเธอก็ต้องตัดผม
แล้วเราต้องตัดผมไปทำไมอะครับ
เธอถามกวนประสาทครู
เปล่าเลยครูผมอยากรู้จริงๆนะ
มันเป็นธรรมเนียมที่ปฏิบัติตามกันมา
แล้วคนที่เขียนธรรมเนียมนี่เขาบอกไว้ปะครับว่าทำไมต้องตัดผมด้วยอะ
เธอไม่มีสิทธิ์จะมาพูดจาแบบนี้กับครูนะ
เหรอวะ
ผมไม่สนนะ ว่าใครจะเอาเหตุผลอะไรมาอ้างแต่ระเบียบต้องเป็นระเบียบ เข้าใจไหม เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เอาละเด็กๆหมดเวลาของโฮมรูมแล้วนะเดี๋ยวเราเจอกันคาบหน้าภาษาอังกฤษนะจ๊ะ See ya.
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณครับ